สวัสดีครับ พบกับผม โอ โอ เจ ที Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะครับ
และนี่ก็คือตัวช่วยของผมนะครับ เจ้าตัวน้อยไม่รู้ว่าจะมาช่วยหรือมาป่วนกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมสาระกันเลยนะครับ
ต้น เล็บครุฑนะครับ ซึ่งผมได้อุปกรณ์มามีกระถางแล้วก็ดินนะครับ ที่มีความสูงประมาณเกือบถึงหน้าอกผมนะครับ มีด้วยกันสามต้น เดี๋ยวจะมีวิธีปลูกให้ดูกันครับ ตัวนี้ก็คือดินปลูกนะครับ แล้วก็เป็นดินผสมกับปุ๋ยนะครับสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาสิบถุงด้วยกันนะครับ เลย ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะครับ เราต้องดูก่อนว่ากระถางต้นไม้ของเรานั้นเป็นต้นใหญ่แค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่แล้วก็ปลูกไว้นานเนี่ย เราควรที่จะเซาะดินออกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รดน้ำไว้ให้มันชุ่มนะครับ เพื่อให้ดินที่มันอัดแน่นอยู่นั้นนะครับ หลุดออกได้ง่ายนะครับ อย่างที่สองนะครับ เราควรที่จะหาฝอยมะพร้าวนะครับ เอาไว้รองใต้กระถางใหม่ของเรานะครับ เพื่อให้การดูดซับน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ผมให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเวลาเรารดน้ำนะครับ อย่างที่สามนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนกระถางเราต้องระวังนะครับ ถ้ารากมันเกาะแน่นนะครับ เราต้องระวังอย่าให้รากฝอยของเขานั้นหักหรือขาดออกไปเยอะนะครับ เราควรที่จะค่อยๆเซาะออกนะครับ ผมระวังนะครับ
มาตรวจงานเหรอ
หากเรายัดเข้าไปหรือว่าดินมันแน่นเนี่ยครับ ระวังกระถางใหม่ที่เราซื้อมามันแตกนะครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการผสมดินทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวางกาบมะพร้าวนะครับ ลงไปที่ก้นกระถางนะครับ
อย่างที่สี่ครับ ให้สังเกตที่ดินของกระถางเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดูซีดเซียวไม่มีคุณค่าทางอาหารสำหรับต้นไม้แล้วนะครับ ให้เราเอาดินนั้นออกนะครับ ให้เซาะออกนะครับ ให้เหลือแต่ดินที่ยังเกาะตามรากอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ดินที่เราซื้อเข้าไปใหม่นะครับ ใส่เข้าไปแทนได้เลยครับผม อย่างที่ห้า การเลือกซื้อดินนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ ตามร้านซื้อดินนะครับ มันจะมีดินอยู่สองแบบ เป็นดินดำล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีดินที่ผสมปุ๋ย ของผมเนี่ยจะซื้อมาทั้งสองแบบ แล้วก็ก่อนที่จะเปลี่ยนปลูกต้นไม้นะครับ เราจะเอาดินมาผสมกันเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยปลูกครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนำดินลงเสร็จแล้วนะครับ ให้กลบดินและกดนะครับ ให้ลำต้นมันตรงนะครับ โคนให้มันแน่นนะครับ รากไม่สั่นคลอนนะครับผม เมื่อมั่นใจว่าแน่นแล้ว เราก็ค่อยรดน้ำเป็นอันว่าเสร็จวิธีครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนกระถางต้นเล็บครุฑของเรานะครับ งบประมาณก็ดิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ กระถางเห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ รับมาในราคา หนึ่งร้อย บาทครับ ครับผมทำเองได้ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ